สามีเจ๊นางบ่นว่าอยากกินหมูตุ๋นแบบเปื่อยๆก็เข้าทางแม่บ้านแบบเราเลยทีนี้ จัดให้ค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้เจ๊จะมาแจกสูตรสามชั้นหมูตุ๋นตุ๋นแบบเปื่อยนุ่มแทบละลายในปากฟินมาก สูตรเจ๊ตุ๋นแบบเข้มข้นรสชาติกลมกล่อมกินคู่กับน้ำจิ้มแซ่บๆและข้าวสวย บอกเลยว่าหมดหม้อแน่นอน อย่ารอช้ามาเข้าครัวกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำต้นหอมมาหั่น ตัดส่วนโคนแยกเอาไว้นะคะ แล้วนำส่วนที่เหลือมาหั่นแบ่งให้เป็นท่อนเล็กๆ เตรียมเอาไว้ค่ะ หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ เดี๋ยวเราจะเอาไว้โรยตอนท้าย แล้วก็นำขิงแก่มาหั่น ก่อนอื่นก็ปอกส่วนเปลือกออกให้เกลี้ยงก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยนำมาหั่นสไลด์ให้เป็นแผ่นบางๆค่ะ หั่นเสร็จก็เอาไปพักไว้ นำมะนาวมาผ่าแบ่งเป็นซี่ๆเตรียมเอาไว้สำหรับทำน้ำจิ้มแซ่บๆ ชอบเปรี้ยวๆก็เตรียมไว้ได้หลายลูกเลย ขั้นตอนต่อมานำหมูสามชั้นชิ้นหนาๆแบบนี้มาวางเอาไว้ ใช้ส้อมจิ้มๆลงไปบนส่วนเนื้อให้ทั่วๆ เวลานำไปตุ๋นจะได้ซึมเข้าเนื้อค่ะ เทคนิคนี้จะคล้ายกับการทำหมูกรอบเลย ตั้งกระทะไฟกลาง เทน้ำเปล่าลงไปให้ท่วม เมื่อน้ำเริ่มร้อนแล้วก็นำน้ำตาลปี๊บลงไปละลายในกระทะ ตามด้วยซอสหอยนางรม ใส่ซีอิ๊วดำลงไป และซีอิ๊วขาวเล็กน้อยค่ะ รับรองว่าสูตรนี้เข้มข้นกลมกล่อมมาก ละลายส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ปรับไฟให้แรงขึ้น เมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้วก็ใส่โคนต้นหอมและขิงแก่ลงไป จากนั้นก็วางหมูสามชั้นในกระทะได้เลยค่ะ วางด้านหนังหมูลงไปนะคะ จากนั้นก็ใช้ฝามาปิดตุ๋นทิ้งไว้ได้เลย ตุ๋นขั้นต่ำหนึ่งชั่วโมงนะคะ ระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับความแรงของไฟและความชอบค่ะ ลองเอาส้อมจิ้มดู ให้เนื้อเปื่อยได้ตามที่ต้องการเลยค่ะพลิกกลับด้านด้วยนะคะ ส่วนเจ๊ตุ๋นทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง เมื่อได้ที่แล้วก็ยกหมูออกไปพักไว้ได้เลย ส่วนน้ำตุ๋นที่เหลือจะเอามาทำเป็นน้ำซอสด้วยการใส่แป้งมันผสมน้ำลงไปเล็กน้อย เท่านี้ก็จะได้น้ำซอสที่ข้นๆ เอาไว้ราดบนหมูตุ๋นแล้วค่ะ และเราก็จะมาทำน้ำจิ้มแซ่บๆไว้กินคู่กันค่ะ เริ่มจากน้ำพริกจินดาแดง กระเทียม รากผักชี ลงไปโขลกรวมกันในครกตำรวมกันให้ละเอียด แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป ตามด้วยน้ำปลา บีบมะนาวลงไปเพิ่มความเปรี้ยว ยิ่งบีบเยอะก็ยิ่งหอมยิ่งแซ่บ คนคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน เท่านี้ก็ได้น้ำจิ้มแซ่บๆแล้วค่ะ เท่านี้ก็จัดเสิร์ฟหมูตุ๋นนุ่มๆลงบนภาชนะที่เตรียมไว้ ราดด้วยน้ำซอสเข้มข้นลงไปบนสามชั้น โรยด้วยต้นหอมเพิ่มความน่าทาน เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สามชั้นตุ๋นหมูนุ่มลิ้น ละลายในปาก กินคู่กับน้ำจิ้มแซ่บๆ โอ้ยฟิน สำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวด้วยนะคะ